สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ วันนี้เราจะพามาดูช้างป่า เราไม่บอกนะครับว่าชื่ออะไร ตัวนี้เขาจะมีความโดดเด่นมากนะครับ งายาวมากนะครับ แล้วมีพฤติกรรมที่ดุดัน อีกอันหนึ่งก็คือ ไม่เกรงใจใครนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปช้างป่าเขาใหญ่น่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้ดีนะครับ ถือว่าเขาโดดเด่นดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับ แล้วมีข่าวคราวในทางที่ไม่ค่อยดีนักบ่อยครั้งนะครับ ตอนนี้เราเจอเขากินดินโป่ง หลังจากอาบโคลนสีดำมา ก็อยากให้ทุกท่านได้ดูกันยาวๆ เราจะไม่บอกใบ้หรือบรรยายอะไรต่อมากกว่านี้นะครับ ขอให้ท่านเพลิดเพลินจากการดูช้างป่าเขาใหญ่ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
มาหลังหรือเปล่าแม่ไม่เห็น
ช้างมันจะบุญมาหรือเปล่า
มาหลังหรือเปล่าแม่ไม่เห็น
ช้างมันจะบุญมาหรือเปล่า อยู่ไปนู่นแล้วอะ ทำไมมันดูตัวเล็กกับมือ แต่มันก็มีไข่ด้วย ใหญ่ ใหญ่มากใหญ่ใหญ่ที่สุดเลย จะเดินกลับบ้าน ก็แต่ก่อนที่มันจะเดินกลับบ้านมันหันมามองแล้วมันวิ่งมาก่อน
กลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มากันใหม่ กลับบ้านแล้ว
ไปกันต่อแล้ว
แอนพิมพ์เขาไลน์แอนทีว่า ผู้หญิงกับเพตันน่ะมาที่นี่ เพราะว่า ที่โทรกันติดติดดับดับเพราะว่าปอยเขาถามว่าเพตันอยู่ไหน ใครลงทุนได้ได้เยอะสุด เยอะสุด
ระวังเขาเดินไปนี้
เออมุมมุมนี้ดีเลยถอยหลังให้เอ็มนิดนึงเออจะได้ไม่ซ้อน มองไปทางโน้น หนึ่งสองสาม กล้อง ยกกล้องขึ้นกล้องเอ็มหันทางนี้หน่อย หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ขอ say hello นะ แอนบังเอ็มเอ็ม อันหนึ่งสองสามฮัลโหล โอเคแอนกล้องเขาสวย
ไม่ว่าจะยูเทิร์นมา
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวตอนนั้นเดินยังไม่ไหว